สาวสั่งเค้กให้แม่แฟน แต่เปิดกล่องมาถึงกับต้องกุมขมับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ชาวเน็ตได้พากันงงใจไปตามๆกัน หลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพเค้กวันเกิดแม่ของแฟน ที่ทางร้านกลับเขียนข้อความบนหน้าเค้กผิด อย่างที่ไม่น่าจะผิด โดยระบุแคปชั่นว่าควรทำอย่างไรกับแม่ค้าดี แฮชแท็กเค้กวันเกิดแม่ แฮชแท็กหนึ่งปีมีครั้ง นอกจากนี้เธอก็ยังโพสต์ข้อความแชทที่เธอได้คุยกับทางร้านแห่งหนึ่งอีกด้วย โดยเธอนั้นได้ถามว่าสั่งตอนเช้าตอนเย็นไปรับได้เลยไหม ซึ่งทางร้านก็ตอบกลับว่าได้ พร้อมกับสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเค้กที่ต้องการ เธอจึงสั่งเป็นเค้กฝอยทองก่อนที่จะไปรับมาเพื่อเซอร์ไพรส์แม่ของแฟน กระทั่งกลับมาถึงบ้านเปิดกล่องออกมาดู ก็ต้องสะดุดตากับข้อความบนหน้าเค้ก Happy เลิก Day คุณแม่นะคะทำเอาเจ้าตัวถึงกับอึ้ง เพราะที่จริงมันต้องเป็น Happy Birthday คุณแม่นะคะ แถมยังใช้คำว่านะคะผิดอีก ไม่น่าเชื่อว่าทางร้านจะใช้ข้อความผิดขนาดนี้ ถึงขั้นกลายเป็นคนละความหมาย เจอแบบนี้ทำเอาเธอเสียความรู้สึกเป็นอย่างมาก และคงจะไม่สั่งเค้กร้านนี้อีกต่อไป